สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
ได้ทุกเรื่อง
นี่มันเรื่องอะไรเนี่ย
บางเรื่องก็ตันเอาคิวว่าจริงไหมบางเรื่อง
เบอร์
ก็คิดไม่ออกว่าจะทำไง
เบอร์
โอ้
เออ
โห
เออ
อันดับแรกก็กินข้าวเช้านะสมองจะวิ่ง
ข้าวเครื่องไม่ได้กินเลยเนี่ย
จุ๋มหิวเหรอ
ไม่อันดับแรกต้องกินข้าวเช้าเลยนะคะทุกคน
แล้วจุ๋มกินข้าวเช้ายัง
สมองเราจะแบบทำงานได้ดีมาก
หนูกินแล้วข้าวเช้าอ่ะ
เนี่ยนะคิวเนี่ย
หมูปิ้ง
ต้องค่ะ
ตัวเนี่ยมันก็ยัง
เราต้องกินข้าวเช้านะคะ
เนี่ยเบอร์มันก็ยังใช่ไหม
เออ
ก็ใช้ไปแค่ปีเดียว พอตัวใหม่ออกมาก็เอาตัวใหม่ใช้
ใครว่าอะไร พระเจน
ไอเนี่ยตัวนี้ไม่ถึงล้านด้วยใช่ไหม
แล้วก็งงนะว่ากันคุยอะไรกัน
อุ้ย
เออ
จริงๆเราก็คุยกันไปเรื่อยไปเปื่อยเนาะ
ราคาดีจัง
เออคุยด้วยไปเปื่อยอย่างเงี้ยไม่ได้ทะเลาะกันนะคะ
แล้วคนคนละเรื่องด้วย
เออ ทำไมพี่เก่งเขาเงียบไปอ่ะหลังจากเมื่อกี้เขาก็คือนั่งคิดแล้วว่าเขาควรเข้าข้างแม่หรือเปล่าหรอ
ไม่ได้ทะเลาะกันนะคะทุกคน เขาเก็บข้อมูลไว้ไปให้ผู้หญิง
อุ้ยหลายมากเลยค่ะพี่ตา
เขากดเทปโทรศัพท์อัดไว้ป่ะ
พี่จุ๋ม
นี่เก่งปากกับ
เก็บข้อมูล เก็บข้อมูล
เก็บข้อมูลไว้ให้แม่ล่ะ
เออ
คุณแม่ของเก่ง
เขาเก็บข้อมูลให้คุณผู้หญิงรู้หรือยัง
เขาบอกว่าพ่อดูนอยๆแล้วนะดูนอยๆอะไรสักอย่าง
เป็นปกติค่ะคุณผู้ชายเป็นปกติแบบนี้
เขาดึงดราม่าทุกวันละค่ะ
ไม่มีอะไรค่ะคือแบบนี้ประจำค่ะ
เขาไม่มีอะไรค่ะเขาเป็นอย่างนี้แหละค่ะ
เขาบอกว่าพี่จุ๋มขำอร่อยมาก
มันไม่ได้อรรถรสนะคะคุณ
อรรถรส
เวลาขำออกมาแล้วต้องเป่งให้มันหมดพลังเราเราจะแบบ
อ่ะทุกคนหนูไปแล้วนะคะทำไมผมข้างนี้มันแปลกๆอ่ะคิว ใช่ไหม
เราจะยิ้มจะเห็นฟันไม่ได้ค่ะเราต้องเอาให้มันหมด
ตอบพี่นิสการหน่อยลดความอ้วนยังไงคะฉีดแฟตทั้งล่างค่ะ
อันนั้นคือลดสัดส่วนแต่น้ำหนักก็คืออีกเรื่องหนึ่ง
เออแต่
คือหนูว่าอ้วนเพราะว่าหนูกินไม่ระวังค่ะหนูอะ บางตีสองถ้าหนูหิวหนูก็กิน
น้ำหนักช่วงนี้ผมกำลังลดค่ะ
นึกออกไหม
ไม่กอดพี่จุ๋ม
ข้อมือมันว่างอ่ะพี่จุ๋ม
อะไรนะ
ข้อมือมันว่างอีกแล้ว
นั่นแหละเขามีเป้าหมายนะคะเขาอาจจะเอาสัก5 กิโลอย่างเงี้ยฮะ
จุ๋ม เราก็มีเป้าหมายให้จุ๋มเหมือนกันแต่หนูต้องเป็นหนูที่ลดได้นะพี่จุ๋มต้องช่วยหนูควบคุมไง3 โลหนูให้ 5โลหนูก็ให้
อะไรนะ เอาให้ควบคุมเหรอ แล้วเย็นนี้กินอะไร
กินอะไรดี
อกไก่
โอ้โหเมื่อวาน3 ทุ่มคุณจุ๋มขออีกวันหนึ่ง
ไม่หมายถึงหนูไง
นั่นแหละจะฝากชีวิตคุณจุ๋ม
ขอวันเดียวคุณเก่งวันเดียว
พี่จุ๋มอยากกินเลยคุณเก่งไม่ได้ขออีกวันหนึ่ง
วันเดียว
แล้วตอนฉันชวนให้กินก็ไม่กิน
พี่จุ๋มอันนี้2 กล่องเลยนะ 2
สุดท้ายกินกลางคืน
มันมาของขัดใจพี่มันมาอีกแล้ว
ตื่นเช้ามาน้ำหนักขึ้นเลย
เครื่องหนีบผมไม่มีโอกาสได้ใช้ความร้อนเลยหนีบเร็วมาก
อันนี้2 กล่องเลยนะ
เทคนิคการหนีบผมไม่เสียเหรอ
โอเค เจ้าเดียวเหรอ
เจ้าเดียวเลย
ใช่ ใช้ความร้อนร้อนสุด
2 7
ตรงนี้มันแปลกๆปะ
จริง
ใช่ปะ
มันดูกระเดิดแบบงงๆอ่ะ พี่แก้มบุตรน่ารัก คอมเมนต์มา
เราไม่ต้องอ่านตรงทุกตัวอักษรก็ได้
เฮ้ยมีลูกชื่อแก้มบุตรไหม บุตรของแก้มบุ๋ม
เปิดเตรียมตัวพี่วัน
แก้มบุตร
อ๋อ
ได้ยัง
ดีขึ้น
เส้นนี้แน่เลย
เก่งจะเอาโมเดลไปด้วยเปล่า
ไปไหนคะได้ค่ะ
เอาไป
ไปโลตัส
ไปค่ะ
ไปค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพ่อก็จะได้เอามาแตงออกไปเฉียวฉบเฉียว
นี่อย่างวะ
ผู้ชายให้เอาไปใช่ไหมคะให้เอาไปได้ใช่ไหมคะ
แถวนี้ เอาไปเถอะ
วิ่ง
ฉันจะได้มีอิสระเสรีมั้ง
วิ่งเร็ว
มา
ไปไหนกันคะพี่ไปถ่ายงานค่ะ
เออข้างนี้แปลกๆว่ะ
เขาเหมือนเป็นเพื่อนไปแล้ว ไปสาม
พี่แค่
ที่ม้วนผมของเกาหลีนะคะคนถามประมาณ345ล้านคน
คน
ข้างนี้แปลกๆอ่ะ
ติดกิ๊บไหม
กระเป๋าคุณสติ๊กเกอร์100
พัดหูเหรอ
ตกลงสรุปพ่อตัดสินใจเอามาเลยนะ
เอาค่ะ
อะไร
แล้วเย็นนี้กลับมาโผล่เลยใช่ปะ
รถ ใช่ไหม
โอ้ยพ่อทำอะไรรวดเร็ว
แป๊บ
จริง
ทันใจ
เดียว
คิวมัดแต่งสีไหนดีเหลืองแดงหนูว่าแดง
แดงนะ
กลับมาถึงมาโดย
ก็ซื้อรถเหมือนซื้อผักอ่ะ
งง จริงอะไรอ่ะ
รถขับรถเลย
งงอ่ะ
ไม่งั้นก็ไม่จะซื้อ ขับมา ยังขับไปถึง300 โลเลย
สีไหนดีนะ
นะคิวพ่อจะขับไปถึง300 โลเลย
หรือติดกิ๊บดำสองฝั่ง
คุยเที่ยง2 ทุ่มกลับ มาแล้วอ่ะ
พี่เก่งหรือเราจะติดกิ๊บดำสองฝั่ง ฮะ
มันซื้อง่ายไข่คล่องเกิน สีสองฝั่ง เพราะทำอาหารไง จะได้ไม่พรุงพรัง มวยมอด ไอคิวพาไปได้แล้วค่ะ มัน15 นาทีอ่ะแม่45ก็ทัน
ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวหนูไปทำผมในห้องน้ำก่อน
ติด